เจริญท่านผู้ชม คลิปนี้มาเบิ่ง การสอบนักธรรม โทเอก สนามสอบวัดเลียบน้ำไหล มื้อนี้วิชาพุทธประวัติ วิชาพุทธประวัติ นักเรียนก็ เต็มห้อง เรียนเต็มห้อง เรียนเต็มห้องเงียบจิ๊บเลยมื้อนี้ ปัญหาออกยากและเงียบจิ๊บเลยท่านผู้ชม หน้าดำคำเชียดแล้วมื้อนี้เฮา เฮ็ดได้บ่ได้ก็ลองเฮ็ดไปหน้าดำคำเชียด ใช้บรรยากาศการสอบทำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นี่ก็กรรมการคุมสอบ กรรมการคุมสอบท่านผู้ชมเนี่ย มือกุมกำมับก็มี เฮ็ดบ่ได้อ่ะ มือกุมกำมับ มือกุมกำมับ วิชาพุทธประวัติ เฮ็ดยากเติบแล้วเมื่อวานก็ยากมื้อนี้ก็ยาก มื้อนี้ก็ยากเมื่อวานก็ยาก ท่านผู้ชมห้องนี้มีขาดว่าห้องเนี่ย นี่ก็บรรยากาศการสอบ นักธรรม ธรรมโทธรรมเอก ทุกปี นี่ก็มีอยู่ อำเภอจตุรัส หนองบัวระเว บำเหน็จเทพสถิต โซนนี้ก็ 4 อำเภอ 4 อำเภอท่านผู้ชม ใช้เวลา3 ชั่วโมง ใช้เวลา3 ชั่วโมง นี่ก็บรรยากาศการสอบนักธรรมของพระภิกษุสามเณร ที่สอบธรรมตรีธรรม นั่นเลยเรามาสอบธรรมโท ธรรมโทธรรมเอก ผู้ใดสอบธรรมเอกได้ก็ถือว่าผ่านหลักสูตรของนักธรรม นี่คณะกรรมการกลาง คณะกรรมการกลาง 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 ท่านผู้ชมก็เบิ่งบรรยากาศ นี่ก็อย่าลืมกดติดตามให้เฟซบุ๊กวัดนิคมนำเด้อ ท่านผู้ชมก็ได้ ให้เป็นกำลังใจ ได้ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีก